ถ้าคุณฝันเห็น พญานาคนั่นเองนะครับเอาละฮะผมว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องเคยฝันเห็นพญานาคแล้วก็อาจจะเป็นที่ถูกอกถูกใจเพราะพญานาคเองนะครับพญานาคราชนั้นเป็นที่เคารพบูชานะครับเลื่อมใสศรัทธาของเราคนไทยเนี่ยนะอย่างสูงเลยนะครับ ใครที่ฝันเห็นพญานาคนะบ่งบอกเลยว่าคุณจะ ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับได้โชคลาภใหญ่ถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ นะเพราะว่าพญานาคหรือพญานาคราชเองเนี่ย นะท่าน เด่นเรื่องของ โชคลาภเรื่องของสมบัติเงินทองนะฮะ นะครับสมบัติเงินทองอยู่แล้วในเรื่องของการมีทรัพย์สมบัติมากเพราะฉะนั้นเน้นเลยว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้เงินก้อนถ้าใครอาจจะไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณอาจจะได้โชคลาภจากช่องทางอื่นนะครับจากธุรกิจการงานของคุณมีออเดอร์ที่ปังๆนะครับมีงาน volume ที่แบบใหญ่ๆมาให้คุณได้รับผิดชอบทำให้เงินใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่เข้ากระเป๋าคุณนะครับถือว่าเป็นนิมิตที่ดีจริงๆนะครับ เคล็ดการทำบุญนะขอให้คุณไปทำบุญบริจาคนะครับเกี่ยวกับสถานปฏิบัติธรรมหรือตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปปฏิบัติธรรมด้วยตนเองเลยนะครับไปถือศีลไปภาวนานะจะกี่วันก็แล้วแต่นะความสะดวกของคุณนะครับ นอกจากจะไปปฏิบัติธรรมเองแล้วนะครับสามารถไปบริจาคทำบุญณสถานปฏิบัติธรรมนั้นๆก็ได้นะครับแล้วก็นะที่ไหนที่มีรูปเคารพพญานาคนะเป็นองค์ที่เราเชื่อมั่นและศรัทธา บางคนบอกว่าต้องไปคำชะโนดเลยนะครับถ้าใครนะฮะถ้าใคร สามารถที่จะเดินทางไปได้กราบสักการะนะครับพ่อปู่และแม่ย่าได้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็สามารถที่จะไปได้นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขอเขาเรียกว่าขอพร ขอโชคขอลาภขอเรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัตินะครับ แล้วก็ คุณสามารถที่จะ ออกทุนทรัพย์ปัจจัยในการสร้างโบสถ์วิหาร สร้างสิ่งปลูกสร้างที่เกี่ยวกับวัดวาอารามหรือการปฏิบัติธรรมนะครับส่งเสริมพุทธศาสนานะครับตรงนี้ส่งเสริมโชคลาภได้อย่างดีสำหรับผู้ที่ฝันเห็นพญานาคนะครับ